สวัสดีค่ะ มาพบกับร้านรุ่งโรจน์แทรกเตอร์นะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ มาพามาชมบรรยากาศนะคะ วันนี้ อ่าทางร้านนะคะ ได้ทำการจัดส่งรถ L สามสี่ศูนย์แปด ดี ที นะคะคันนี้จดทะเบียนปี ห้าสาม นะคะอ่ามาพร้อมอุปกรณ์ สี่ ชิ้นนะคะอ่า มีใบดันนะคะ แล้วก็มีผานพรวนมีโรตารี่ แล้วก็มีคาดให้นะคะ อุปกรณ์ สี่ ชิ้นนะคะ จัดส่งลูกค้าจังหวัดตากนะคะ อ่าขอบพระคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ที่มาอุดหนุนร้านรุ่งโรจน์แทรกเตอร์ จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจ รถ คูโบต้ายันมาหรือรถไถนาเดินตาม พร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงทางร้านมีจำหน่ายนะคะ คุณลูกค้าสามารถโทรสอบถามรายละเอียดต่างๆได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม ห้า ศูนย์ ห้า แปด เก้า ห้า สาม นะคะ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ แปด แปด ห้า หนึ่ง สี่ สอง หก หก นะคะ สนใจ รถรุ่นไหนอุปกรณ์หรือว่า อ่า รถยันมาก็ทางร้านเราก็มีจำหน่ายให้นะคะอ่า พร้อมทั้งอ่ารถไถนาเดินตามนะคะ เชิญได้นะคะ เชิญโทรมาสอบถามหรือเชิญมา ทดสอบระบบหรือมาดูรถได้นะคะ ที่ร้านรุ่งโรจน์แทรกเตอร์นะคะ ร้านตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ สองร้อยสี่สิบ หมู่ห้านะคะ บ้านนาเชือก ตำบลหนองแปน อำเภอ กำมะลาไสยนะ จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ เชิญได้นะคะ เชิญลูกค้าทุกๆท่านนะคะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ทางร้านก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่มาใช้บริการทางร้านนะคะ อ่าสำหรับวันนี้ก็ ขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ